สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Challenge ramadan กันนะครับ กดไป ดูว่ามันจะยากแค่ไหน สำหรับใครที่ไม่มีเพชรนะ เล่น Challenge นี้ได้ จบหนึ่ง Challenge 3,500 ได้ 3,500 เพชรนะ <coughs> เคนส่งให้เราเราอูจ่ายให้กันชา กันชาจ่ายให้ชาวี ชาวีจ่ายให้เวล่าเวล่า ต่อให้เอโต้เอโต้ ส่งอะไรครับเนี่ย วีเอ วีดิ เดี๋ยว ลาอูมาลอง power shot กันดู โอ้โหอะไรวะเนี่ย power shot ไม่ได้เลย เปิดไป เรียบร้อย Challenge นะ ง่ายๆนะใครที่ทำประตูไม่ได้นะเน้นลูกเตะมุม โอกาสเข้าสู่ใคร อ้าวลาอู ครับครับครับ ครับพี่ กริชา ครับครับ ปั่นไป โอ้โหพลาด ล้ำหน้าโอ้โห โอ้โหให้กูดูด้วย ให้ดูด้วย ไม่โปร่งใสครับกรรมการ เทคนิคส่งลูกพุ่งนะ จบอีเวนต์ง่ายๆนะ จบอีเวนต์ง่ายๆด้วยลูก power shot โอ้โห ครับวีเอล่า กระชากมา กระชากอุ้ย อย่า พยายาม นะพยายามหาตัวที่มันยืนตำแหน่งดีๆ พยายามขึ้นลงหาตัว work rate แบบ ขึ้นสุดลงสุดตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวยืนประจำหน้าตัวหนึ่ง ครับเอโต้กระชาก ปั๊บ ไปช็อตมาแล้วก็ปั่นเข้าสวยๆง่ายจัดเลยอีเวนต์ challenge เนี่ย แนะนำว่าให้เล่นบ่อยๆเพื่อฝึกความชำนาญ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้ว ตัดมา เทคนิคยิง สำหรับตัวที่ขาข้างไม่ถนัดให้ปั่นศอกเอา นะ มันจะยิงง่าย ปั๊บปั๊บหาตัวเติมไม่มีปั๊บ ตรงชากระชากไป ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั่นไป เล่นจนเบื่อ challenge เนี่ย โหมด challenge เนี่ย ละอูนละอูน ปั๊บ ปั๊บ ทวิตช็อตยิงไปไหนครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวมันจะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งนะ เล่นโชว์อีกเกมหนึ่งเลย จะโชว์ให้ดูมันไม่ได้ยากเลย challenge พวกเนี้ย ปั๊บปั๊บ เคน power shot ไป ติดบล็อก ไคคอนครับชาวิ เวล่า เอโต้ ปั่นไปงามงาม <coughs> เนี่ย ไม่ได้ยากเลยนะ ไม่ได้ยากเลยตอนนี้ ปั๊บปั๊บจ่ายมา ปั๊บ วิ่งไม่ทัน ถ้าเราปัดลูกทูลงนะ ปัดลูกศรลูกทูลงอ่ะมันจะเป็นการ ทำทาง ปั๊บปั๊บ power kick power shot ไปติดบล็อก สูตรเตะมุมนะ เราเตะไปที่บริเวณกลาง หน้าโกล เดี๋ยวขอแก้มือ ขอแก้มือลูกเตะมุมครับมานี่ เรียบร้อยนะ เห็นไหมลูกเตะมุมง่ายสุดแล้ว นี่ปั๊บ ส่วนตัวไหน เลือกตัวที่ให้มาเตะมุมนะให้เลือกตัวที่ค่าคอร์สเยอะๆนะ ดูกรินชา กรินชาเปิดไป โอ้โหไม่ทัน ปั๊บ ปั๊บ เอโต้เอโต้ปั่นไป ติดบล็อก สำหรับแบ็กเรทกองหลังเราจะ ให้เลือกเป็น ตัวหนึ่งเป็น ตัวดันตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งรับนะ ย่า ไม่ผ่าน ง่ายๆ นะ สำหรับใครที่หาตั้งตัวหาเพชรตั้งตัว แนะนำกิจนี้เลย Ramadan Challenge ramadan ปั๊บ โคก ไม่ทัน กันเบีย ปั๊บกังชา ปั๊บ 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 ปัดไป สำหรับเคนเนี่ย ฟุตวีคมันจะเป็น 4-5 ขาซ้าย4ขาขวา5ถ้ายิงซ้ายมันต้องปัดจอ มันจะคม บางตัว 4-5 เหมือนกันทำไมถึงไม่จำเป็นต้องปัดจอ ไม่จำเป็นต้องปัดจอก็เข้า มันแล้วแต่ตัวนะ อ๋อเป็นลูกตั้งเตะ ล้ำหน้านะ วิติ โอ้ไม่ดันเลยเอโต้ ก็แฮร์รี่เคนเลยโชว์เลยพาวเวอร์ช็อต ก็ นี่เกือบครึ่งสนาม แนะนำเลยตัวนี้แฮร์รี่เคน ยิงแรงนะ ยิงคม ยิงแรงยิงคมจบสกอร์ดี แนะนำแฮร์รี่เคน ขอก็ได้ยิงก็ดี ต้องแฮร์รี่เคน ปั๊บ เล่นไวเลย ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ นะ สาธิตอีกลูกนึงเตะมุม โอ้ มึงแทนที่จะปล่อยออกนะเฮีย แฮร์รี่เคน เบาเกิน เมื่อกี้พลาดไม่ได้ปัดจอนะเพราะถ้าปัดจอมันช้า ดูกาลินชา ทางขวาโอ้ไม่เข้า แย่แย่แย่ไกลเกินเมื่อกี้ อย่าสะดุดกันเอง นี่นะ ทีนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน นะครับ